Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมดูเบียของเราดูเบียท่อนเนี้ยเป็นท่อนที่คือเราอยากได้ร่าง3แปลงร่างเนอะเราก็เลยซื้อแบบตัดสดมาตัดสดคือเขาจะมีท่อนอย่างเงี้ยมาให้เลยนะพร้อมกับใบอีก2ใบ ปัญหาของเราก็คือเราควบแน่นไม่สำเร็จ ท่อนมันก็เริ่มเน่ามาเรื่อยๆเนี่ยเน่ามาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆ แต่ตรงเนี้ยก็เหมือนแทงหน่อออกมาแทงตาออกมา เราก็ดีใจโอ้ยต้องเป็นต้นไม้แน่ๆเลยเป็นใบออกมาแน่ๆเลยคือตอนนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องอะ คือแบบมือใหม่มากก็ไม่รู้อะ นี่เลยแทงออกมาคือเป็นเส้นไหลยาวเลยนะคะเพื่อนๆไหลมาแบบเนี้ย เราจะพาเข้าไปดูเรื่อยๆนะ โอ้ยน้อง เนี่ยเห็นไหมยังมีเส้นมันอยู่เนาะ นี่ พอเป็นเส้นปุ๊บอะ ใหญ่มาก <laughs> ใบใหญ่สุดๆเนี่ยค่ะได้แค่นี้แหละแล้วมันก็ค่อยๆยาวขึ้นคือเขาก็หาหลักอะค่ะ ตามภาษา เนี่ยนะ ตอนนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเพราะว่าเขา ได้หลักเกาะแล้วหลักของเราก็คือต้นไม้เนี่ยแหละ จำได้ว่าท่อนเนี้ย ท่อนเองตรงเนี้ย ซื้อมา1,000 กว่าบาท 1,200 เป็นท่อนใหญ่เลยแล้วก็มี2ใบแต่เป็นตัดสด นะคะ ของมอนสเตอร่า รอเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยน่าจะกู้ชีพคือรอคือวางทิ้งอ่ะคือพูดง่ายๆคือตรงเนี้ยคือวางทิ้งแล้วเกิดก็เกิดไม่เกิดก็ แล้วแต่เลยแล้วทีนี้เขาก็เกิดมาเป็นไหลน่าจะวางตรงนี้ได้ประมาณอุ้ยนานมาก เน่าแล้วเน่าอีกเน่าลามไปเรื่อยๆอันนี้กว่าแบบจะแทงออกมานิดนึงใช่ไหมคะแล้วแบบหมาก็มาเหยียบบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ก็รอดแล้วแหละ ทีนี้การขยายพันธุ์ครั้งที่เราไม่แน่ใจว่าบอกเพื่อนๆยังการขยายพันธุ์ก็คือเนี่ยค่ะเพื่อน เห็นปะคะเห็นรากปะ1ข้อคือ1ต้นได้เลยนะคะถ้าแบบอยากจะได้จำนวนเยอะก็ตัด1เลย แต่พวกนี้มันโตไวอ่ะก็ตัดสัก3ก็ได้อ่ะ จะได้แบบไหลขึ้นเร็วๆเพราะทุกข้อมีรากนะคะ นี่ไงราก อันนี้ก็มีรากเราจะเปิดให้ดูนะ นี่ทุกอันมีราก มีรากหมดนะคะเพื่อนๆ โอเค พามาชมกันว่าเราก็มีได้แบบลองหลายๆอย่างอะ กว่าจะรู้แบบรู้ว่าแบบ ควรจะซื้ออะไรทำยังไง อันไหนเหมาะ อันไหนทนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ย เห็นไหม บอนสี บอนสีนี่ก็ทนมาก ไม้หัวอ่ะ อย่างที่บอกเลย ทนสุดๆ รักด้วย ฝนตกเยอะมา ชุ่มๆ มันก็มากลับมา มันไม่หาย มันไม่ตายจากเรา สวยมาก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมต้นไม้กันเฉยๆ